บัดนี้วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สี่สิบสี่ ที่ข้าพเจ้านายนพรุจ จันทร์คล้อย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏฐิ จะ คาเม ตะรุวะนะคาหะเน เกหะวัตถุมิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะลาถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเกยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัทธาเทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริ ปุริสายุคานิ อัตถปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเณยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังมุญญเกตังโลกัสสาติ บทที่สิบ รัตนสูตร ยานีธาภูตานิ สัมมาคตานิ ภุมมานิ ยาวานิ อันตะริเข สัพเพ วะภูตาสุมาณาภวตุ อัตโสปิสัก กัจ จะสุ นันตุ ถาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมธะสัพเพ เมตังกโรธะ มนุสิ ยาปชายะทิวาจะระตุ จะหะรันติเยภะลิง ตัสมาหิเตรักขะถะอัปปะมัตตายังกินจิ วิ วิ ตังอิทะวาปูรังวาสักเคสุวาตัง ระตัง รัตนังปณิตังนะโน สมัง อัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุชยัง วิราคังอมตังปณิตังยะ ทัชฌกาสักกะ ยะมุนีสัมมาคโต มัตเตนะธัมเมนะ สัม มัจจิกินจิ อิทัมปิธัมมังรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุยังพุทธเสโสปริวัน นายีสุ จิง สัมมานิ มา นัต ตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสุมะ สุโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสเตปะตัฏฐาจัตเตริ เอ ตานิยุ ตานิโหนติเต ทักขิเนยาสุ ขตัสสะสาว กาสเตสุทินนานิ ม หัปผลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ เยสุปปยุตตา มนัสสา ทันละเหนะ เนกามิโนโคต มัสสาสนัมหิเตปฏิปตา อมตัง วิไคหะ ตัตตามุ ตานิพพุติงภุญเช มานาอิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยะถิน ขะลีปะทะวิง ลีโต สิยาจะตัพพิวาเตภิอสัมปะกัมปิโยตถูคะปะมัง สัปปุริสัง วัฏามิ โยอริยสัจจานิ อเวเจ เว จะ สัปปติอิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตังเอเตนะสัจจวัชนะสุวัตถิโหนตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีปะ ระปัญเยนะสุเทสิสิตานิกินจาน ปิเตโหนติสุภัปปมัตตานะเตภวัง อัตถ มะ ติยันติอิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตังเอ ปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สหาวสะอัส ตัสสะ นะสัมปยานะ ชยัสสุธัมมาช ชิ ตาตาภวันติสักกายะ ทิสิวิ สิกิจ ฉิตัญจะ สีลัพพตังวาปิ ยะทัสสิกินจิ จตูหปาเยหิ จวิปมุตโตชะ จาสิฐา นานิอะภัพโภกาตุงอิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ กิญจาปิโส กัง มังอะกะโรติปาปะกัง กาเยนะ วาจายุทธา กาตะสาวา อะภัพโภโสตัสสะปะติจะ ทายะ อะภัพ เพภตาหิสะปาทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วะนะปะคุมเพ ยะถา พุสสิทัคเค คิมหานะมาเส ปัฏฐะมัสมิง คิมเห ปะถูปะมัง ธัมมะวะรัง อะเตสะยิ นิพพานะคามิง ปะระมัง หิตายะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ วะโร วะรัญญู วะรัตโท วะราหะโร อะนุตตะโร ธัมมะวะรัง ตะเทชนะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิ ธัมมะวัง วิรัตตะจิตตายะติเก ภะวัสมิง ขี เต ขีณะบีชา อะวิรุฬหิฉันทา นิพพันติ ธีรา ยะถายัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยานีทะ ภูตานิ สัมมาคตานิ ภุมมานิ วายานิ อันตะลิกเข คถาตรัง วะเต วะนะมะ นุสสะปูชิตัง พุทธัง สัมมัสสะ มาสามะ สุวัตถิ โหตุ ยานีทะ ภูตานิ สัมมาคตานิ ภุมมานิ วายานิ อันตะลิกเข ตถาคตัง เทวมนุสสะปูชิตัง ธัมมัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหตุ ยานิทะ ภูตานิ สัมมาคตานิ ภุมมานิ วายานิ วะอันตะลิกเข ตถาคตัง วะ เทวมนุสสะปูชิตัง สังฆัง นะมัสสา มะ สุวัตถิ โหตุ บทที่สิบเอ็ด อาฏานาฏิยปริ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพะสันตาปะวัชชิโต สัพเพ เวระมะติจันโต นิพพุตโตจะตุวัง ภะวัง สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโร วินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อวิภาวะทะนะสี ลีสัสสะ นิจจังวุฑ ฒาปะจายโนจัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง